อะไรแบบนี้เป็นต้น
ที่เห็นได้ชัดก็คือแผลจะเล็กกว่า
ครับ
เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่ต้องใช้สเปซอะไรมากเราใช้กล้องเข้าไปมองก่อนหลังจากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือคล้ายๆตะเกียบ
ครับ
เข้าไปผ่า ซึ่งก็จะมีแผลแค่เจาะรูเข้าไปอาจจะสองสามรูสามสี่ห้ารูบางทีทำใหญ่ๆก็ใช้รูจำนวนรูที่มากกว่านะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องการฟื้นตัวอย่างที่บอกว่าแผลเนี่ยจะไม่ค่อยมีการตัดกล้ามเนื้อหรือตัดผิวหนังมากนะเพราะฉะนั้น จะฟื้นตัวเร็ววันสองวันก็สามารถเดินได้ ส่วนเรื่องการหายของแผลการเชื่อมของอวัยวะเช่นถ้าเรามีการตัดลำไส้ใหญ่เราใช้เครื่องตัดเย็บอัตโนมัติช่วยในการผ่าตัด
อืม
ระยะฟื้นตัวจริงๆก็อาจจะพอๆกับการผ่าตัดปกติแต่ว่าไม่เจ็บเดินได้ไปทำงานได้เร็ว
ครับ อืม ครับ
ครับ
อ่าซึ่งผมจะบอกเลยนะฮะอย่างน้อยคนอย่างผมคนหนึ่งเรื่องของการเจ็บไม่เจ็บ <laughs> มีผลต่อการตัดสินใจอย่างรุนแรงมากคือถ้าบอกเจ็บปุ๊บเนี่ยผมกลัวเลยทันทีนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่เจ็บเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกที่สำหรับตัวผมเองและผมเชื่อว่าอีกหลายๆคนด้วยซ้ำนะครับให้ความสนใจกันมากขึ้นมาในเรื่องของการได้รับการรับรองหรือแม้แต่การการยอมรับในการผ่าตัดในแบบนี้ปัจจุบันได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายแล้ว
ใช่ครับก็คือถือว่าบางบางอย่างถือเป็น standard ในการผ่าตัดแล้วฮะ
ครับผม
ใช้กล้องอย่างเช่นอย่างยกถึงเรื่องกระดูกอย่างศัลยแพทย์กระดูกที่เขาทำกันเนี่ยอย่างเอ็นเวลานักบอลเล่นบอลเตะกันล้ม
ครับ
เอ็นขาดอะไรเงี้ยปัจจุบันเขาก็สมัยก่อนก็ต้องเปิดผ่าข้อเข่าเข้าไปซ่อมเอ็นฮะนี้เขาก็ไม่ผ่ากันแล้วนะฮะ
ครับ อ๋อใช่ ครับ
เขาก็ใช้กล้องเจาะเข้าไปดูเอ็นแล้วก็ซ่อมด้วยกล้องเลยเพราะฉะนั้นแผลผ่าตัดจากที่เข่าก็อาจจะมีเจาะรูด้านซ้ายด้านขวานิดๆหน่อยๆอะไร
อืม ครับอ่าซึ่งก็ลดความเสี่ยงแล้วก็ลดอ่า
ลดความเจ็บลดความฟื้นตัวเร็ว
อืม
หายไม่แตกต่างกัน
ครับ
หรืออย่างผ่าอย่างอย่างไส้ติ่งก็ตามไส้ติ่งอักเสบเงี้ยกรณีที่แบบไม่อยากให้แผลเป็นเยอะไม่อยากให้แผลไม่สวยเนี่ยก็สามารถใช้กล้องผ่าได้
ครับ
ก็เจาะเข้าไปจากที่แผลที่เคยเป็นแบบใส่บิกินี่ไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมองเห็นปัจจุบันก็สามารถทำให้ผ่าเสร็จแล้วก็ยังประกวดนางงามได้อะไร
เพราะว่าเล็กเท่าแค่หลอดกาแฟเท่านั้นเอง
ใช่แล้วเราเลือกได้ไปอยู่ที่ต่ำๆที่แบบใส่ชุดว่ายน้ำได้
อ๋อแล้วก็อาจจะเอียงอีเปลี่ยนองศาไป
ใช่เอียงไปอยู่หลบข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้น
โอ้เห็นไหมฮะเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ช่วยไปมากจริงๆนะครับแล้วก็เฉพาะทางก็คือถ้าจะผ่าตัดเรื่องของเกี่ยวกับอาจสมมติเมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงเรื่องเอ็นหรือตรงกระดูกตรงหัวเข่า
ครับ
ก็จะเป็นแพทย์ศัลยแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านนี้
กระดูก ใช่
โดยเฉพาะ
แต่ก็ใช้หลักการของ minimal invasive surgery เหมือนกัน
อ๋อก็คือเป็นแพทย์เฉพาะทางนั้นๆแต่นำเทคโนโลยีหรือหลักการนี้ในการผ่าตัดเข้าไปใช้ในการรักษาเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะพูดกันแบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าให้เห็นภาพเลยสำหรับการรักษาหลายคนจะได้เข้าใจกันได้มากขึ้นแล้วก็ เรียกว่าเจาะลึกกันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะมอบหน้าที่ในช่วงนี้ให้กับหมอปองนะครับซึ่งคุณหมอปองจะพาเราไปดูวิธีการรักษารวมถึงอุปกรณ์ว่าเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงเราจะได้เห็นภาพกันชัดเจนมากขึ้นสำหรับช่วงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับคุณหมอธเนศ พัวพรพงศ์นะครับจากโรงพยาบาลวิภาวดีที่ให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญของเราครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ การผ่าตัดสองกล้องนะครับไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ศัลยกรรมกระดูกและข้อโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาดูกันครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการผ่าตัดสองกล้องมีอะไรบ้าง ตามไปชมกันเลยครับ
Guess this means you're sorry. You're standing at my door.
ครับก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในการผ่าตัดด้วยกล้องนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว การก็จะมีพวกเกี่ยวกับ อันนี้เขาจะเรียก port นะฮะ port ก็เป็นตัวนำ ตัวเพื่อที่เราจะเปิดผิวหนังเอาไว้เป็นทางเข้าออกของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็จะมี port ห้า port สิบมิลก็คือหนึ่งเซนติเมตรนั่นเองนะฮะกับอีกอันนึงก็คือ port ห้ามิลจริงๆมีมากมีน้อยกว่านี้ก็คือสามมิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าที่เราใช้กันส่วนใหญ่ก็จะประมาณห้ามิลกับสิบมิลซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ มีทางเข้าออกของอุปกรณ์ที่ผิวหนังนะครับ ส่วนเครื่องมือจริงๆ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ เครื่องมือก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับที่จุดเตาแก๊สนะครับ เป็นยาวๆเหมือนหลอดกาแฟ แล้วก็ปลายนี่ก็อาจจะเปลี่ยนได้เป็นใบมีด เป็นกรรไกร เป็นเครื่องจี้ไฟฟ้า เครื่องห้ามเลือด เครื่องตัด เครื่องดูดได้ทุกอย่าง เครื่องล้างนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้อะไรเข้าไป แต่ว่ารูปร่างอุปกรณ์จะมีลักษณะยาวๆ คล้ายๆคล้ายๆอย่างนี้ครับ ทีนี้การผมจะยกตัวอย่างให้ดูสมมุติว่า ในการเริ่มที่เราจะเริ่มทำสมมติว่า สมมุติว่าผิวหนังของเราคือกระดาษนะครับ การที่เราจะเอาเครื่องมือเข้าไปเนี่ย เราก็จะใช้ port ซึ่งตัว port เนี่ยก็จะมีหลายแบบส่วนใหญ่ปลายก็จะทำแหลมเอาไว้นะฮะ เราก็จะสมมติว่าคนไข้ดมยาหลับไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีการ ส่วนใหญ่ก็จะมีการเติมลมเข้าไปในท้อง ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งทำให้ท้องป่องเราจะเหมือน นึกถึง ช่องท้องเราคล้ายๆกับ Impact Arena อะไรอย่างนั้นนะครับ คือมีเป็น hall ขึ้นมาเลยนะฮะ หลังจากเราเราก็จะจิ้มสมมติว่าถ้านี่เป็น port นะฮะนี่เป็นผิวหนัง เราจะจิ้มเข้าไปอย่างเงี้ย พอจิ้มเข้าไปเสร็จเนี่ย port จะ แหย่อยู่บนผิวหนัง ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็เติมลมเข้าไป พอเติมลมเข้าไปท้องก็จะป่อง อากาศก็จะกดอวัยวะต่างๆ ลงไปที่พื้นนะครับ ผนังของช่องท้องก็จะโป่งเหมือนโดมนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวที่คาที่ผิวหนังอยู่ อย่างที่เราเห็นอย่างที่เมื่อกี้ผมพยายามอธิบายนะฮะ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถเปลี่ยนเครื่องมือต่างๆ เข้าได้ อย่างเช่น เราจะเอากรรไกรเข้า เราก็เอากรรไกรเข้ามาก่อน กรรไกรก็เข้าเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์ต่างๆ อาจจะเป็นเครื่องจี้เครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในการที่เราจะผ่าตัดเนี่ย ตรงนี้เราก็สามารถเราเห็นว่ามันจะปลายมันก็จะทำได้ โดยอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเราจะมองผ่านกล้อง ซึ่งก็จะมีกล้องรูหนึ่งอาจจะมีใช้อุปกรณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นในในผิวหนังที่หน้าท้องเราที่เราทำเนี่ยก็อาจจะมี port ต่างๆ อาจจะมีสองรูหรือสามรูหรืออะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่าเราทำอะไรเข้าไปนะฮะ เนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ยฮะ ก็จะมีสองรู สองรูเข้านะครับซึ่งก็อาจจะมีมือขวามือซ้ายหรืออาจจะมีผู้ช่วยมีกล้องเข้าทางสะดือหรืออะไรอย่างทำนองนี้นะครับ การผ่าตัดก็จะ ดำเนินด้วยกล้องเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเราไม่สามารถมองจากหน้าท้องเข้าไปได้นะครับ โดยแพทย์ก็จะมองทางทีวีทางโทรทัศน์แล้วก็ใช้มือสองมือขยับ ซึ่งถ้าพูดให้มันดูฟังแล้วดูเพลิดเพลินไม่ดูน่ากลัวมากเหมือนเราเล่นเกมนะครับเล่นเกมวิดีโอเกมหรืออะไรประมาณนี้นะ โดยก็จะต้องแพทย์ต้องมีการฝึกเพื่อให้มีประสาทที่จะ synchronize กับของที่อยู่ในท้อง โดยการเคลื่อนเคลื่อนไหวจากหน้าท้องเท่านั้นนั่นคือเราจะเห็นว่าแผลผ่าตัดเนี่ยก็จะเป็นแผลที่ประมาณอุปกรณ์พวกนี้เข้าได้ ก็จะประมาณอาจจะ สี่ห้า มิลอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ใหญ่บางอย่างบางอย่างเช่นเครื่องตัดเย็บอัตโนมัติหรือตัวกล้องเพื่อให้วิสัยทัศน์ที่ดีก็อาจจะประมาณหนึ่งเซนติเมตรซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่จริงๆก็ไม่ได้ใหญ่เกินความเป็นจริง แผลก็อาจจะประมาณเพียงเท่านี้เองฮะซึ่งสามารถซ่อนอยู่ที่สะดือได้ดังนั้นคนไข้ก็อาจจะมองแทบไม่เห็นแผลหรือแผลเล็กมากการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อก็จะน้อยครับ สำหรับเรื่องของการเย็บแผลในเมื่อ เวลาที่เราห้ามเลือดจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่สามารถเอามือเข้าไปหนีบอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าคลิปซึ่งก็คือตัวนี้ ตัวเนี้ย มันจะชื่อเป็นเหมือนเป็นแม็กนะฮะแม็ก ก็คือคลิปหนีบแค่แค่คลิปหนีบกระดาษนะครับถ้าฟังง่ายๆแต่ว่าทำจากวัสดุที่เป็นไทเทเนียมไม่ขึ้นสนิมนะฮะและทั้งหมดนี้คืออุปกรณ์ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็วิธีขั้นตอนคร่าวๆในการผ่าตัดด้วยกล้องครับ
ครับและเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ทำให้การผ่าตัดส่องกล้องไม่ได้ทำให้ผู้ป่วยต้องเจ็บตัวอย่างที่เราคิดนะครับและทั้งหมดนี้คือ Health Tip ในวันนี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ